นั่งสมาธิภรวาวนานั่งสมาธิคือว่าเรานั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องระวังจิตใจอย่าให้ง่วงเหงาเหานอนทำใจให้มีความชื่นบานต่อข้อปฏิบัติที่เราประกอบกระทำอยู่ อย่าให้จิตใจไปยึดทุกขเวทนาต่างๆอันมันเกิดขึ้นในร่างกายสังขารความจริงก็คือว่ามันแสดงทำให้เราโลกสุขก,กายสบายใจทุกกายทุกใจมันอยู่ที่ไหนก็คือโยที่ขันทั้งห้าตัวตนคนเราทุกคนนี้เอง เมื่อพระพุทธเจ้านั่งสมาธิภาวนาใต้ลุกขโมลูล้มไม้เจตใจของพระองค์ของใสสะอาดมุ่งมั่นต่อพระโพธิยานจิตใจของพระองค์ก็ไม่ท้อถอยมีความตั้งมัน่นอุบายธรรมที่ท่านตั้งใจลงไปก็ไม่ใช่อื่นไกลที่ไหน อนาปาลมหายใจเข้าออกมันโย่ใกล้ๆที่ปลายจมกูกที่ตัวเราทุกคนแหละแต่ว่าพระพุทธองค์ท่านกำหนดจริงระมัดระวังจิตใจท่านไม่ให้พุ่งค่านลำคาญออกไปภายนอกที่ว่าทำจิตใจให้เป็นมัดจิตมาปฏิปทา ที่สวดธรรมจักไปนะคือใจมนุษย์คนเหล่านั้นไม่ตั้งอยู่ในศูนกลางศูนกลางคือจิตใจของตนทุกทุกคนอารมณ์ดีใจมันเกิดขึ้นก็ชั่วขณะหนึ่งอย่าไปหลงไหลไป อารมณ์ทุกจิตทุกใจทุกกายทุกจิตอันใดมันก็เกิดขึ้นระวังรักษาจิตใจของตัวเองอย่าได้ไปยึดไปถือทั้งสบายไม่สบายทำใจของตนให้อยู่ในระหว่างกลางดีใจมาก็ให้รู้เท่าทันว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องดับไป ทุกกายก็ไม่ใช่มันจะทุกตลอดเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เกิดขึ้นเป็นคราวๆเมื่อมันหมดกำลังมันก็ดับไปสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่างนั้นเองการตั้งใจภาวนาจะต้องให้มันต่อเนื่องมองเห็นตลอดเวลา ว่าความทุกข์ความเดือดร้อนนั้นมันเพราะความไปยึดไปถือตามดีใจเสียใจไม่ทำใจให้เป็นกลางคำว่าเป็นกลางดีมาชั่วมาสุขมาทุกมาก็ให้อยู่เป็นกลางอย่าไปยินดีอย่าไปยินลายให้เมสติเตือนจิตใจของตนอยู่ทุกเวลา นึกจเจริญอันใดอุบายทำใดก็ตามอุบายทำนั้นจะต้องทำในจิตใจของตัวเองอยู่ตลอดเรานึกพุทธโธธรรมโมสังโฆพุทธโธธรรมโมสังโฆก็อยู่ที่ใจเรานึกนั่นแหละไม่ได้อยู่ที่อื่นได้เดเมสุขสงบเยือกเย็นก็อยู่ที่ใจ มันรวมมาที่ใจตั้งอยู่ที่ใจเกิดขึ้นที่ใจแล้วก็ดับไปตามอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจิตใจคนเรามันไม่ได้ไปโน้นไปนี่เหมือนความขาดหมายมีอยู่ในกายวาจาจิตของคนเราทุกเวลาแต่ว่าจิตใจอันนี้มันชอบหลงชอบลืมมันขาดสติความระลึกได้ สติก็คือว่าใจดวงนี้ตั้งขึ้นมาพุทโอทุกลมหายใจเข้าออกเอาให้มันต่อเนื่องทุกลมหายใจเข้าออกจนจิตมันสงบตั้งมั่นโยได้ไม่หวันไหวไปตามอารมณ์ต่างๆ เมื่อจิตตั้งมัน่นรวมลงโชว์จิตใจของตัวเองไม่ต้องไปวิตกวิจารณ์ทานศีลภาวนาที่อื่นนอกจากใจคำว่าจิตว่าใจนี้ได้แก่ดวงจิตผู้เมความรู้สึกโยในใจในใจนั่นแหละมันมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครองโยในจิตใจตลอดเวลา จีเลตราคะโทสะโมหะมันก็เฝ้าอยู่รักษาอยู่ให้จิตใจติดอยู่ค้องอยู่ผูกมัดรัดลึงอยู่ภายในใจิตใจให้ใจมีความลุ่มหลงมัวเมาพลังเผอขาดสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาจึงจำเป็นต้องตั้งอกตั้งใจประกอบกระทำให้เกิดไม่มีขึ้น ให้รวมเข้ามาตั้งมั่นภายในใจิตใจจึงจะเป็นมัดที่มาอยู่ในท่ำกลางอกอยู่ที่ท่ำกลางใจคจือจดดวงที่โลโยมีความรู้สึกโยในตัวในใจตรงไหนในเวลาปัจจุบันนี้ก็มาละมัดระวังรักษาโยภายในจิตใจดวงนี้ให้ได้ตลอดเวลายืนก็ภาวนาตั้ง ใจทุกเวลาเดินไปมาที่ไหนก็ตั้งใจละมัดระวังอยู่ตลอดเวลาไม่ให้จิตใจเผลอลุ่มหลงหมวัวเมาไปตามความสกความทุกข์อันมันกระทบอยู่ในจิตใจนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้เห็นว่าความสรรเสริญเยินยอยกย่องเทิดทูนว่าดีว่าเด่นอะไรก็ตาม อย่าไปเดใจกับสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเป็นโลกกระทำทำให้จิตใจไหวหวัน่นคือใจมันเดใจไปกับอารมณ์เวลาอารมณ์ดับไปมันก็เสียใจมันเสียใจตามอารมณ์เยใจคนเรามันมีโยจุดที่โลโยโดง่ายๆก็คือว่า เสียงที่เราได้ยินนี้มันเข้าไปที่หูกระทบเข้าไปที่จิตเนะี่ยคำว่าจิตได้แก่ดวงจิตผู้รู้อยู่ผู้โลดไปโลดมาโลดเข้าโลดออกรล้นอกรู้ในรู้ไปต่างๆนานาไม่มีความสงบตั้งมั่นใน,ในใจิตใจของตัวเองก็เลยเป็นความรล้ที่เกว่าหลงไปคิดไปปรุงไปแต่งไป ินหลนบุ่นวยไปตามกามตัณหา,ะะหาภาวะตัณหาวิภวะตัณหาคือว่าไม่รวมไม่สงบไม่ตั้งมั่นอยู่กับจิตกับใจไม่ระวัดระวังอยู่ในหัวใจขาดสติอยู่ภายในตลอดการขาดสมาธิคือจิตไม่ตั้งมั่นอยู่ในใจขาดปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารในจิตใจ เมื่อมันขาดตรงนี้ไม่ต่อไม่เนื่องไม่ตั้งมัน่นอยู่ในใจิตใจมันก็เกิดความพั่งหรือลุ่มหลงหมวเมาคิดไปเดินลนไปตามความกรอบที่มันกระทบเกิดขึ้นมามันก็หลงไปตามนั้นไม่รู้จักละจักวางไม่ทำใจให้เป็นกลางอยู่ ถ้าทำใจให้เป็นกลางดีมาชั่วมาสุขมาทุกมาอะไรมันเกิดขึ้นแล้วอะไรมันตั้งอยู่ดับไปก็ให้รู้เท่าทันในจิตใจของตัวเองรวมกำลังเข้ามานี้สิ่งอื่นนอกนั้นไปคอยระวังอย่าให้มันไปรุ่มหลงมัวเมา เมื่อมันหลงไปดิ้นลนไปตามกรรมตันหาภาวะตัณหาวิภาวะตันหาแล้วไม่มีที่จบที่สิ้นคือว่าตันหาอันนี้มันพาให้สัตว์โลกติดอยู่ข้องอยู่หลงอยู่มัวเมาอยู่ไม่รู้สึกตัวคือว่ามันเมาไปเสียแล้วหลงไปเสียแล้วพุทโธไม่อยู่ในจิตพุทโธ ทำโมไม่โยในจิตพระธรรมอันโลโยสังโฆไม่โยที่จิตใจดวงที่โลโยมันก็หลงหลงกดไลไปตามอารมณ์เขาว่าดีว่าชั่วที่ไหนก็ไปตามเขาว่าตามโลกว่าเรียกว่าสมมุติโลกเขาว่าอย่างไรก็ดีใจไปเสียใจไปเมื่อกระทบอารมณ์ดีก่อน เข้าใจว่าดีใจไปมันเป็นความสกสบายแท้ที่จริงมันก็กระทบเข้ามาเพื่อให้โลกถ้าใครไม่โล้มันก็หลงไปดิ้นลนไปตามอำนาจของกิเลจิตใจไม่ตั้งมัน่นเป็นทุกข์ตลอดเวลา,ราพระพุทธองค์ท่านจึงทรงตรัสว่าต้องน้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามาอย่าให้มันไป ฟงซานไปไม่มีที่จบที่สิ้นพุทธอพพุทธะมันมีอยู่ในตัวในใจทุกคนแต่ว่าเราก็แสสายหาไปว่าอยู่ที่ไหนอะไรเป็นพุทธอพพุทธะก็จิตใจดวงโวโลโ้ฟังอยู่ได้ยินเสียงอยู่นี่แหละ พุทธะโยท่นี้ธรรมะของจริงมันอยู่ที่นีสังฆผู้ใดประกอบกระทำจิตใจดวงนี้ให้มีความสงบตั้งมัน่นไม่หันเหไปกับอารมณ์กิเลสจิตใจก็เย็นสบายนั่งก็สบายยืนก็สบายเดินไปมาที่ไหนก็ภาวานาอยู่ในใจของตัวเองสบายอยู่ทุกิริยาบทคือมีนนสติอยู่ รวมใจของตัวเองอยู่ว่าชาลาพยาธิมลณะนะความแก่ความชาลามันลุกล่ายอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่รู้สึกตัวเพราะจิตใจออกไปภายนอกไม่รวมเข้ามาตั้งภายในก็เลยเข้าใจว่าเราอยู่ดีสบายแท้ที่จริงในโลกปันหาร่างกายจิตใจคนเรามันไม่มีเวลาใดสบาย มันมีความทุกข์ความเดือดร้อนในธาตในขันในโูกในนามอยู่ตลอดเวลาไม่มีความสุขความสุขที่เราคิดว่าเป็นสุขแท้ที่แจงมันเป็นเหตุแห่งความทุกข์มันไม่ใช่ความสุขความสุขที่สบายที่สุดก็คือจิตโลจิตตัวเองอยู่จิตกกโลกันโทษการทำของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้มันมาทับผมจิตใจได้เจ็บใจให้มีความแน่วแน่มั่นคงอยู่ในตัวในใจของตัวเองสิ่งใดเกิดขึ้นก็ให้รู้จักว่าสิ่งที่มันกระทบขึ้นมานั้นมันมีความไม่เที่ยงตลอดเวลาอะไรมันเที่ยงเสียงมันเที่ยงไหมรูกมันเที่ยงไหมมั่นคงถาวรไหม ไม่มีสิ่งใดที่จะเที่ยงแท้แน่นอนอยั่งยืนธาตุแท้ก็คือวัตถุนั่นเองเกิดมาแล้วมันเป็นทุกอย่างนี้อย่างนี้เพราะความแก่ความชราเพราะความเกิดขึ้นเกิดขึ้นก็คือจิตมันปรงมันแต่งมันดิ้นลนไปตามกิเลส,สกรรมวัตถุกรมอยากได้อยากดียากเป็นอยากมี ในอารมณ์เหล่านี้มันไม่จบลงไปได้ถ้าเรารู้เข้าใจว่าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราได้อะไรก็ตามดีอะไรก็ตามไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของ,ใ,ของใครเป็นของต่างโลกมนุษย์เกิดมาก็มีความเจริญขึ้นเจริญหมดขีดก็แก่ชราชำรุดชุดซอมไปถึงความแตกความดับ ไม่จบโย,ยอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเหมือนฟองน้ำที่ฝนตกลงมาจากอากาศมันเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นฟองน้ำขึ้นมาประเดี๋ยวเดียวมันก็แตกดับไปอังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาละชนี